สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ในโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมสุนทรภู่รำลึกสำหรับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ให้นักเรียนอยู่ในความสงบนะครับ ครับลำดับต่อไปเป็นการจุดธูปบวงสรวง
ของทุกปีเป็น จนได้รับสมญานามว่า หรือยูเนสโก ได้
พร้อม คำนับน้อมรำลึกตนผลงานครู ขอ กวี รัตนโกสินทร์เป็นศักดิ์ศรี กวีไทย
กวีเอกของไทยเพราะนั้น ก็ฝาก
เกวกวี สีชา วัน ชาติสินไทยเอ่ย
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับที่ได้จัดงานวันสุนทรภู่ในวันนี้ขึ้น สำหรับถามความรู้สึกว่าความรู้สึกนั้นก็รู้สึกประทับใจในกิจกรรมที่ลูกๆทั้งหลายโดยเฉพาะนักเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมในวันนี้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พึงพอใจถือว่าเป็นเวทีหนึ่งที่ให้ลูกหลานของเราได้ มีเวทีกล้า มีความคิดในเรื่องของการกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นเวทีแห่งนี้ที่จะนำเข้าสู่ใน การที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สำหรับในถามเรื่องของความพึงพอใจความพึงพอใจในกิจกรรมวันสุนทรภู่ในวันนี้นั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นักเรียนมีความส่วนร่วมนักเรียนมีความสุข บุคลากรมีความสุข ความพึงพอใจอยู่ระดับดี
เสื้อโลดว่าน้องกินได้
ลำบากยากหาย
เต็มใจได้อยู่
นอน้อง รจนา
ขอสาบานต่อฟ้า ทุกวาจาเว้ามาจา
ภาพนะครับ
ของโรงเรียนนะครับ
ค่ะท่านสุนทรภู่นะคะเป็นผู้ประพันธ์เรื่องราวต่าง
ตัวละคร on cat
คาชวอค่ะ
walk cat walk
เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วกันนะคะ ขอเชิญแขกทุกๆท่าน ได้พบกับนางแบบ นายแบบอันทรงคุณค่าของเฮาได้ณโอกาสนี้ค่ะ
นายแบบ
ขอเชิญค่ะ
สะพรั่งสวยสมวัย
งานงานค่ะสวยทุกคนเลย
มีสไตล์
เปิดตัวในเพลงนี้ค่ะ
เรามารู้จักตัวละครตัวแรกของเราได้เลยครับ
ค่ะ
ตัวละครตัวแรกยายทองประสี
ท้องภาษีนะคะท้องภาษี
สวยงามสมวัยแก่แก่ แก่ดูทั้งกรรมใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะกำจัญญาณจ้ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะยายทองประสี
เวทมนต์อะไรครับสาวรักสาวถึงหลง
ผมไม่มีเวทมนต์หรอกครับ ผมมีแม่เหล็กครับ
ทำไมเหรอครับ
ก็จะดูดตัวเธอมาหาผมครับ
ครับ เมื่อเดือนก่อนครับ ผมถูกหวยมาครับสามสิบล้านครับ ผมได้ดูดีหล่อเท่มีสไตล์แบบนี้ครับ ที่สำคัญรวยครับ
หล่อด้วยเนาะอะไรอย่างนี้รวยแล้วก็
ไอซด
น้องแมงกะเบื้อขวัญใจมหาชนอยากจะถามว่าวันนี้
ขวัญใจมหาชน
ทำไมน้องแมงกะเบื้อทะเลกินอะไรถึงหุ่นถึงอวบอิ่มขนาดนี้นะครับ ไปกินอะไรมาเหรอครับ จับกินเยอะๆเลยก็ได้นะครับ เดินจับไปหักคอเลยครับ ซ้ำร้านอิ่มอยู่บ่
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิพานุลีนาราชนะคะ
สวยสดงดงาม
สำหรับอีกคน เอออยากทราบว่าชื่ออะไร
Hello everybody.
เลือกแมงกะเบือทะเลนี่เองให้นางสวย
สำหรับนางสุวรรณมาลี
เลือก เออเอาเรื่องสีพระผู้พ่อง ไปไป ว่า
ก็มาถึงช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วนะครับ ก็ กิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับ ก็เป็น ภาษาไทยนะครับ มาพูดถึงความสำคัญนะครับของวันสุนทรภู่นะครับว่าก็จะจัดขึ้นนะครับในทุกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะครับ เป็นวันสำคัญของไทยก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ
สุนทรภู่นะคะ หรือท่านสุนทรโวหารนะคะ เป็นกวีคนสำคัญเลยนะคะขุนช้างขุนแผนได้ค่ะ
โอ้มีนิราศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิราศพระบาทนิราศภูเขาทองนะครับ สุภาษิตสอนหญิง นะครับ มากมาย
ค่ะสำหรับกิจกรรมวันสุนทรภู่โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาของเรานะคะ ปีนี้ก็คือ วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเราต้องการให้นักเรียนนะคะ เน้นทักษะการฟังพูดอ่านเขียนของ กลุ่มสาระภาษาไทยของเรานะคะ ที่สำคัญก็คือต้องการให้นักเรียนตระหนักถึงบุคคลที่สร้างชื่อเสียง แล้วก็มีความสำคัญในกลุ่มสาระการเรียนรู้ของไทย หรือว่าเป็นของไทยเป็นกวีเอกของไทยและของโลกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยมีวัตถุประสงค์ต้องการให้ได้ระลึกถึงโดยเฉพาะวันนี้ เป็นวันที่เราจะต้อง ตระหนักว่าทุกวันที่ ยี่สิบหก ของทุกปี นะคะ นักเรียนจะต้องไม่ลืมบุคคลท่านนี้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการภาษาไทยของเรา ในการจัดงานครั้งนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยมีความยินดียิ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการเน้นให้นักเรียนได้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก โดยเฉพาะนักเรียนของเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดงานทั้งเรื่องการทำงานความพอเพียงพอประมาณ แล้วก็การมีเหตุผล แล้วก็ภูมิคุ้มกันในการจัดงานก็คือนักเรียนมีความรู้แล้วก็ภูมิรู้เกี่ยวกับ วันสุนทรภู่ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิชานุลีนาล่า สวยสดงดงาม
สำหรับโค้ด เอออยากทราบว่า
สำหรับนางสุวรรณมาลีเลือก เออเอาเรื่องสีพระผู้พ่อง ไปไป ว่า
ก็มาถึงช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วนะครับ ก็ กิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับ ก็เป็น